จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหควบเลยดูควบเลย ควบเลยเหรอลูก โอ้โหไข่ตุ๋นจะไปไหนแล้วโอ้โหจะกลับบ้าน <laughs> โอ้โหเก่งเว้ยเก่งเว้ย เก่งเว้ยเก่งเว้ย เก่งเว้ยเก่งเว้ยเดี๋ยวกลับบ้านได้แล้ว กลับบ้านได้แล้ว ควบแล้ว ควบแล้วพี่วุฒิเหนื่อยแล้วพี่วุฒิเหนื่อยแล้ว <laughs> ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นพี่วุฒิเหนื่อยแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเว้ยเหนื่อยเว้ย โอ้นานๆออกมาเดินก้อนกวดเหรอลูก เนี่ย แห้งเนาะ
ไปเข้าไปเรียบร้อย
ไปเข้าไป เข้าไปเลยไปเลย เข้าไปเลย ไปเลยไปเลย <laughs>